เจ๊สวัสดีค่ะ
จ้า
เจ๊สวัสดีค่ะ
เมื่อคืนไปไหนกันมาสองสาว
อุ้ย
เจ๊เห็นด้วยเหรอคะ
เห็นสิไม่ชวนเลยนะ
รอบหน้านะคะเจ๊ เนาะ
อ้ำฉันว่ากันแดดตัวนี้ใช้ดีมากเลยนะที่เจ๊เอามา เพราะฉันใช้อยู่
ตัว นี้ก็ใช้ดีเนี่ย
พวกเธอคุยอะไรกัน
เอ้ามะเหมี่ยว คุยเรื่องกันแดดอยู่
ฉันไม่เชื่อ เจ๊คะ อ้ำกับชมพู่อะค่ะ ชอบคุยกันเวลาทำงาน
ก็คุยกันปกติก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรนี่
แล้วหนูได้ยินเขานินทาเจ๊ด้วยนะคะ
หรอ ได้ยินว่าอะไร
เขาพูดให้เจ๊ว่าเจ๊ขี้บ่นขี้จุกจิก เงินเดือนก็ไม่เพิ่มให้สักที แล้วเขาก็ยังพูดอีกด้วยนะคะ ว่าเขาจะหางานใหม่กัน อ้ำชมพู่
อะไร
ฉันได้ยินเจ๊คุยโทรศัพท์ว่าเจ๊จะลดพนักงาน
ฮะ
จริงเหรอ
พวกเธอสองคนเตรียมหางานใหม่บ้างก็ดีนะเผื่อโดนไล่ออกจะได้มีงานรองรับ
อ้ำชมพู่
คะ
พี่เห็นร้านอื่นเขาจัดโปรครีมตัวเนี้ยน่าสนใจนะ เราลองมาจัดโปรกันไหม
น่าลงนะคะเจ๊
เนี่ยค่ะเจ๊ลูกค้ามาถามหาตัวนี้เยอะมากเลย
เออเนาะ
คุยอะไรกัน คุยเรื่องที่เราพูดหรือเปล่า ทำไงดีเขาจะพูดเรื่องเราไหม หรือว่าเขาพูดเรื่องอะไรกัน ต้องพูดเรื่องเราแน่
อ่ะ เสร็จแล้ว
มิทีนทำไมมันสั้นขนาดนี้ล่ะ
สั้นๆแบบนี้แหละเหมือนเด็กเลย
เราบอกให้เธอแค่เล็มปลายเราไม่ให้เธอตัดสั้นขนาดนี้
แบบนี้แหละ เราชอบ น่ารักดีเลย
แต่เราไม่ชอบ เธอมันไม่ได้เรื่องสักอย่างบอกอะไรก็ไม่รู้เรื่อง แบบนี้เลิกกันไปเลย
เจ๊ครับ มีอะไรให้ผมยาวเร็วบ้างครับ
นี่พ่อหนุ่มเอานี้ไปใช้
กว่าจะไว้ยาวได้ทำไมไม่เข้าใจคำว่าเล็มปลาย
นิว
ไปไกลๆเลยนะไม่อยากเห็นหน้า
ขอโทษนะ อ่ะ
เธอให้ลูกโป่งหัวใจแล้วผมเราจะยาวขึ้นเหรอ
นั่งนั่งนั่ง
ทำดีๆนะ เธอแหละตัดผมเราจนเป็นแบบเนี้ย
เราขอโทษใส่คิดมินนี่ เดี๋ยวก็ยาว เดี๋ยวล้างผมให้เสร็จแล้วนะ
โห แค่หมักผมแป๊บเดียว ผมเงาแล้วก็นุ่มลื่นขนาดนี้เลยเหรอ มิทีน ดูผมเราสิทั้งนุ่มทั้งหอมเลยอะ
เราจะหมักผมให้เธอทุกวันเลยนะ
ขอบคุณนะตัวเอง
หนูจ๊ะยายอยากได้น้ำหอม ไปเป็นของขวัญวันเกิดให้หลานสาวน่ะ
สวัสดีค่ะคุณยายอยากได้น้ำหอมตัวไหนเดี๋ยวเชิญด้านนี้เลยนะคะ
แต่ที่นี่มีแต่น้ำหอมแพงๆนะคะยาย
ไม่เป็นไรลูกแพงเท่าไหร่ยายก็จะซื้อ อันนี้แพงสุดแล้วใช่ไหมในร้านนี้ ยายขอทดลองได้ไหม
พี่พีคไม่ได้นะ น้ำหอมตัวนี้มันแพงมากเลยนะคะ มันไม่มีตัวทดลอง
ไม่เป็นไรหรอกชมพู่ให้ยายแกทดลองไปเลย
เออ งั้นไม่เป็นไรไม่ต้องเถียงกันหรอก ยายซื้อเลยแล้วกัน
ทั้งหมด 1,300 ค่ะ
เออยายลืมกระเป๋าตังค์นะลูก
นั่นไงเห็นไหมพี่พิกหนูบอกแล้วแกไม่มีตังค์จ่ายหรอกพี่ต้องรับผิดชอบนะ
เออเดี๋ยวยายออกไปเอาตังค์ที่รถแป๊บนึงนะ
ยายเอาน้ำหอมออกไปด้วยทำไม พี่พิกรับผิดชอบเลยนะหนูจะโทรหาเจ๊
ชมพู่พี่พีคมีปัญหาอะไรกันบอกเจ๊มาสิ
ก็พี่พีกอะค่ะเจ๊ให้ลูกค้าเอาน้ำหอมออกไปโดยที่ยังไม่จ่ายตังค์
อ้าวทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะพี่พีค
แกแค่ลืมกระเป๋าตังค่ะ เดี๋ยวแกก็กลับมาจ่าย
แกไม่กลับมาจ่ายหรอกค่ะเจ๊สภาพแกอะจนก็จน
ชมพู่หยุดนะ อย่าดูถูกลูกค้าแบบนี้
ยายมาจ่ายค่าน้ำหอมจ้ะลูก
อ้าวยาย
ยาย
ยายจะมาทำไมไม่บอกหนูก่อน
ยายตั้งใจจะมาตรวจดูพนักงานที่หลานรับมา แล้วยายก็ได้คำตอบแล้ว
ต่อไปนี้จำไว้นะชมพู่ อย่ามองคนที่ภายนอก
เฮียสวัสดีค่ะ
มาสายอีกแล้วนะสองคนนี้สายทุกวันเลย
นั่งไลฟ์สดจนดึกค่ะ ก็เลยตื่นสายค่ะเฮีย
ต่อไปให้มาตรงเวลาด้วยนะ
ค่ะเฮีย
เฮียคะเที่ยงแล้วพวกหนูออกไปกินข้าวข้างนอกนะคะ
ฮัลโหลบอลชมพู่มันบ่ายโมงครึ่งแล้ว กินข้าวยังไม่เสร็จเหรอ
มาแล้วค่ะเฮียกินข้าวยังไม่ทันย่อยเลยโทรตามละ
เลยมาลามาครึ่งชั่วโมงแล้ว
ร้านตามสั่งเขาลูกค้าเยอะค่ะกว่าจะได้กิน แค่ครึ่งชั่วโมงเองโทรตามอย่างกับเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงเนี่ย
อ้าวชมพู่ทำงานมานอนอะไรอยู่นี่อากนอนเหรอ
โอ้ยเฮียหนังท้องตึงหนังตามก็หย่อนเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ เลิกงานแล้วกลับก่อนนะคะเฮีย สวัสดีค่ะ
เหลือเวลาอีก1 ชั่วโมง ยังไม่ถึงเลิกเวลาเลิกงานเลยนะ
หนูต้องรีบกลับไปไลฟ์สดค่ะเดี๋ยว FC รอ
ไปก่อนนะคะ
เฮียคะเฮียคะวันนี้เงินเดือนออกนะคะเฮียโอนตังค์ให้หรือยัง
หนูมีเรื่องด่วนต้องใช้เงินค่ะ
เฮียไม่ว่างวันนี้เฮียจะไปธุระ
โอ้ยเฮีย
พี่คะช่วยแนะนำสีผมหน่อยค่ะสีไหนก็ได้
ลูกค้าเหมาะกับสีผมโทนน้ำตาลค่ะ
ไม่ชอบโทนน้ำตาลนะคะอยากได้โทนสีหม่น
งั้นแนะนำเป็นเบอร์ A38 ค่ะ สีบลอนอ่อนประกายหม่นสีนี้ก็สวยเหมือนกันนะคะ
ๆไม่ชอบสีบอลอ่อนนะคะ กลัวมันสว่างเกินไป
งั้นเอาเป็น A25 ไหมคะ สีกาแฟเข้ม
เข้มเลยเหรอ มันจะดำไปไหม
งั้นนี่ค่ะชาร์ปสีลูกค้าไปเลือกเองเลยนะคะ
ไม่ค่ะเลือกไม่เป็นพี่เลือกให้เลยก็ได้เอาสีอะไรก็ได้ค่ะ
เป็นไงบ้างคืนนี้จะกลับบ้านไหม
ผมไม่รู้ว่าจะเอายังไงต่อเลยครับพี่ ไม่คิดเลยว่าเมียผมจะเป็นคนแบบนี้ ทิ้งภาระทุกอย่างก็หนีไปตัวคนเดียว อีกไม่กี่วันเขาก็มายึดบ้านแล้วนะ
งั้นเธอก็ย้ายมาอยู่กับพี่สิ
ผมมีลูกผมไม่อยากรบกวนพี่เลย
ไม่ต้องคิดมากหรอก ถึงแม่เขาจะทิ้งไปก็ช่าง เดี๋ยวพี่จะเป็นแม่ให้ลูกเธอเอง
ขอบคุณนะ ที่เข้าใจผมทุกอย่าง
แม่หนูคิดถึงแม่ แม่อยู่ไหน แม่กลับมาหาหนูได้ไหม
ชมพู่ลูก
แม่หนูคิดถึงแม่
ยายบอกว่าให้มันอดทนให้มันทำเพื่อลูก แค่นี้มันก็ทำเพื่อลูกไม่ได้ ไม่เป็นไรนะลูก หนูยังมียายนะ หนูอยู่กับยายนะลูกนะ
ทำไมแม่ถึงทิ้งหนูไปแบบนี้
ก็เมียแกมีชู้ไง
พ่อ
เก็บเสื้อผ้าไปอยู่กับพ่อมะ
แกจะพาหลานฉันไปไหน
ไปอยู่บ้านหลังใหม่ใหญ่กว่าเดิมเลยแม่ไม่ต้องห่วงหรอก ลูกผมเลี้ยงเองได้ผมมีความรับผิดชอบพอไม่เห็นแก่ตัวเหมือนแม่มันหรอก
ไม่ให้ไปหลานฉันต้องอยู่ที่นี่ฉันไม่ให้ไปไหนทั้งนั้น
จะไปอยู่ได้ยังไงเดี๋ยวเขามายึดบ้านหลังนี้แล้วอยู่กับพ่อไหม ไม่ต้องหรอก
ยายหนูจะอยู่กับยายยาย
นะ
ชมพู่ไปอยู่กับพ่อนะลูกถ้ายายว่างแล้วยายจะไปหา
แล้วยายจะไปอยู่ไหน
ยายจะไปบวชชีอยู่วัดไม่ต้องห่วงยายนะลูกนะ
ไป ไม่ต้องร้อง ชมพู่สวัสดีแม่พีกดิ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าลูกชมพู่
อยากได้อะไรลูกนานๆได้ออกมาช้อปปิ้ง
เอาอ้ายแม่ก็เมื่อยไปใส่แล้วไป
คุณแม่อยากได้น้ำหอมตัวนี้ไหมคะเดี๋ยวหนูซื้อให้
ดูแพงเกินไปนะลูก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูซื้อให้ค่ะอันนี้หอมมากเลยนะคะ
ลูกสะใภ้แม่นี่น่ารักจังเลยลูกชายก็เลือกสะใภ้ไม่ผิดใจแม่เลย
อ้ายแม่เจ้าอยู่ไสนี่โอ้นั่นเด้นั่นเด้นั่นเด้
แม่อีหยังเดี๋ยวนี้สู้สิเสียงไหนให้อีหยังสู้มันนอก
กระน้ำหานี่ละย่างไปใส่กับพ่อถาเว้ย
สิให้ถ่ายให้อีหยังอยากได้หยังกับไปเลือกเอากับเมียมึงพุ่น
เขาใส่แป้งอันนี้เนาะอ้ายมันจังถือ
หูจักซื้อครีมให้ลูกชายฉันใส่แน่ พาลูกชายฉันไปเฮ็ดเวียกตากแต่แดดดำเบิดแล้วนี่แม่บอกแล้วอย่าเอาเมียทุกๆอย่างๆเฮ็ดไห้เฮ็ดหน้านี่เบิ่งเมียอ้ายมึงดูพุ่นผู้บักงามเป็นข้าราชการมีหน้ามีตา
มักไผมักมันล่ะเมียส้มผู้ก็เป็นคนดีอยู่แล้ว
มักทุกข์มักยากก็อยู่แบบนี้แหละเมียก็บ่ฮู้จักซื้อครีมให้ใส่หน้าดำปื้อๆอยู่
คิดเงินหน่อยค่ะ
น้องพร อุ้ยวันนี้มาทางครอบครัวเลยเหรอ
จ้าพี่นกอันนี้ลูกสะใภ้คนโตนะคะชื่อน้องนิวค่ะ
สวัสดีค่ะ อุ้ยน้องพรลูกสะใภ้สวยมากเลยนี่ยังไม่เคยเห็นเลยอะ
เขารับราชการงานยุ่งค่ะไม่ค่อยมีเวลาวันนี้ว่างก็เลยพาแม่มาช้อปปิ้ง
เอ้าแล้วข้างหลังล่ะคะ
อันนี้ลูกชายคนเล็ก พี่นกคิดเงินเลยค่ะเดี๋ยวลูกสะใภ้จะจ่ายให้ค่ะวันนี้
แม่เอาหลานไป
แกจะไปไหน
ฉันเบื่อความจนฉันทนกับความจนไม่ไหวแล้วเลี้ยงหลานไปเลยฉันจะไปพัทยาเบื่อความจน
อ้าวน้ำพริกกลับมาก่อนน้ำพริกแกจะทิ้งลูกแกไปอย่างนี้เหรอ
โอ้ยอย่าปีนอย่างนั้นสิเดี๋ยวก็ตกหรอกพี่พรมาดูหลานหน่อยสิซนไปทั่วแล้ว
นิวนิวมาลูกมาขอโทษนะคะเจ๊ขอโทษนะ
แบบนี้คือไม่ไหวแล้ว พี่พรตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปไม่ต้องมาทำงานแล้วนะ
ทำไมเหรอคะเจ๊
ทั้งทำงานทั้งเอาหลานมาเลี้ยงแบบนี้เจไม่โอเค
ยายไม่ได้ทำงานแล้วไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนซื้อนมให้กินนิวเอ้ย นิวอย่าดื้อนะลูกนะเดี๋ยวยายจะหาเงินซื้อนมให้ขายของเก่างวดนี้คงได้นมหลายกล่องอยู่
นี่จะยายเงินค่าขายของเก่า
ขอบคุณค่ะเจ๊ รอบนี้ได้105 บาทได้ค่านมหลานแล้ว เฮียคะ ช่วยซื้อใบกะเพราหน่อยค่ะพอได้ค่านมหลาน
ใบกะเพราเหรอ มัดเท่าไหร่เลยยาย
มัดละ20 บาทค่ะ
หลานแล้วนะหน้าตาน่ารักจัง น่าจะรุ่นเดียวกับลูกผมเลย
จ้าแม่มันทิ้งไปก็เลยได้อยู่กับยาย
เอามาหมดนั่นแหละ สงสารเด็กมัน เดี๋ยวผมเหมาหมดเอง
ขอบคุณนะคะเฮียแล้วร่ำรวยๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ นิวอย่าไปเล่นของเขาลูกมาเดี๋ยวยายพากลับบ้านนะไปยายขายของได้ตังค์แล้วเดี๋ยวยายพาไปซื้อนมนะไปบ้านเราเถอะ
เจ้าของเขาอยากได้ครีมอันเนี้ย
โอ้600ได้บ่
แมน650
เอาไว้เคลียร์หน้าจังซื้อก็ได้ เงินบ่พอได้เดี๋ยวนี้
อีกละมิตรว่าเทือหนา
ครีมกระปุกละ600แค่นี้ซื้อให้ลูกฉันบ่ได้บ่
ช่วงนี้เงินนะท่านออกได้ครับแม่
แค่ครีมกระปุกละ600ก็ต้องถ่าเงินออก ตอนที่ลูกเฮาอยู่น้ำเฮานั่นน่ะเป็นพันเฮาก็ซื้อให้ใส่
บ่เป็นหยังดอกแม่ยังบ่เอาก็ได้
แค่600แค่นี้เอามานี่แม่สิซื้อให้
เธอคอลลาเจนอันนี้แหละเขาว่ากินแล้วผิวสวย
ไปกินไปเฮ็ดหยังซ้ำนี่ก็งามบ่แห้งล่ะ
งามแล้วก็งามอีกบ่ได้บ่คันถ้าลูกเฮาบ่งามนั่นสิได้ค่าดองแพงป่านนี้ติ
ผมก็ยังบ่ได้ให้ว่าหยังเด้ครับแม่
คนอื่นน่ะให้ค่าดองเป็นล้าน แต่ลูกเฮามันบ่มักดี มันเลือกเอาโตค่าดองแค่200,000
คิดเงินค่ะ
ทั้งหมด 1,500 บาทค่ะ
เป็นพันเลยบ่มีเงินได้500ได้นี่
ฮะ มีเงินแค่500นี่ เราเธอสิส่วนสันมาเฮ็ดหยัง
ก็คิดว่าบ่ได้เอาหลายปานนี้เนาะ
มาแค่นี้ก็ว่าแพงบ่สิจ่ายลูกฉันเอง3-4 พันก็เคยจ่ายให้ลูกฉันน่ะเอานี่แม่ค่ะ2,000เอาไป เงิน500เอาไว้ให้มันกินข้าวซะเอา500เอาไว้สิซื้อข้าวกิน หนู
เอ้าป้าพรมาซื้ออะไรคะ
เปล่า พอดีวันนี้ป้ามีเรื่องจะรบกวน
เรื่องอะไรคะ
พอดีรถป้ายางรั่ว ป้าไม่มีตังค์
เออ
ไม่ป้าไม่ได้บอกว่าจะมายืมเงิน
อ๋อค่ะ
คือพอดีพรุ่งนี้เงินเดือนคนแก่ป้าออก ป้าก็เลยจะเอาบัตรมาแลกกับหนูไว้ได้ไหม
เออยังไงคะ
คือป้าจะมาเอาเงินกับหนูก่อน ถ้าพรุ่งนี้เงินเดือนป้าออกหนูก็ไปกดเอาเลยนะ เดี๋ยวป้าเอาบัตรไว้กับหนูเลย
คุณป้าจะเอาเท่าไหร่คะ
เอา500ลูก ช่วยป้าหน่อยนะ ป้าเดือดร้อน
อ๋อได้ค่ะ เดี๋ยวหนูเอาให้
ขอบคุณมากนะลูกบัตรป้าไป
ไม่เป็นไรค่ะ เอาไว้นั่นแหละ เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าเงินออกป้าค่อยเอามาให้หนูนะคะ
จะลูกขอบใจมากนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ป้าเอามาคืนให้นะ
ไหนวันนี้ป้าพรว่าจะเอาเงินมาคืน เอ้า งั้นป้าพรนี่ เอ้า